สวัสดีครับหมอเก่ง Channel นะครับเช้านี้หมอเก่งพามาชมดูสวน ฟักทองออร์แกนิกของหมอเก่งนะครับ เขียวขจีร่มรื่นหมดเลยนะครับ วันนี้หมอเก่งก็ทำการขยายพันธุ์ฟักทองนะครับ โดยการ เอาดินกลบตรง เครือมันเลยนะครับ ตรงเง่าตรงข้อนี้ครับเพื่อที่ขยายพันธุ์นะครับ เดี๋ยวหมอเก่งพาไปดูต้นที่หมอเก่งทำสำเร็จแล้วว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตามหมอเก่งมาเลยนะครับกบ
การครับ
เครือไปเรื่อยๆนะครับ ตรงข้อนะครับ เพื่อให้มันเป็นรากแล้วก็ค่อยจะตัดนะครับ วันนี้หมอเก่งก็ทำการตัดไปแล้วนะครับ หลังจากกบไว้ ประมาณสิบวันนะครับรากก็เริ่มที่จะงอกแล้วนะครับนี่ครับหมอเก่งก็ทำการตัดเลยครับ ตรงนี้ครับ ตัดตรงนี้ครับ เพื่อเราที่จะได้ต้นเครือใหม่เครือนี้นะครับ ได้เครือใหม่นะครับ เพื่อที่ให้มันออกติดลูกต่อไปนะครับ เห็นไหมครับง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องปลูกใหม่ซ้ำนะครับนี่ครับตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมันติดตามดูว่า มันจะรอดอยู่ไหมครับต้นนี้นะครับ หลายต้นนะครับ หมอเก่งก็ทำการตัดเวลานี้ต้นใหม่นะครับ เครือก้านใหญ่หมอเก่งก็ทำการกบตรงข้อนะครับ เพื่อให้มัน ออกลูกเป็นต้นใหม่นะครับกิ่งแขนงนะครับ
ครับก็เลยครับ
ที่เราเลือกที่จะไว้ขยายพันธุ์นะครับ กบข้อให้มันขยายเพิ่มนี่ครับ นั่นคือกิ่งแขนงนะครับ แขนงหนึ่งเราก็จะอีกหนึ่งต้น สองต้นนะครับต้นนี้หมอเก่งก็กบไปแล้วครับต้นแม่มันครับ อันนี้สามต้นสี่ต้นโดยที่เราไม่ต้องปลูกใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวให้มันยาวมานี่หมอเก่งก็จะกบข้อตรงนี้ครับ เราก็จะได้ต้นใหม่เลยนะครับ เราไม่ต้องไปปลูกใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์วิธีนี้ของหมอเก่งจะจะได้ผลดีขนาดไหนนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ เราเลือกกิ่งแขนงพวกนี้นะครับกระจีเลยนะครับ
ก็เขียว
เห็นไหมครับฟักทองของหมอเก่งนะครับ ก็เริ่มที่จะติดลูกแล้วนะครับ อันนี้ก็อีกลูกหนึ่งนะครับ ลูกฟักทองนะครับ อันนี้เพิ่งได้ประมาณสิบวันนะครับหลังจากผสมเกสรลูกใหญ่แล้วนะครับ
นะครับลูกนี้ลูกครับ
นี่ครับน่าจะประมาณ เจ็ดแปด กิโลนะครับ อีกประมาณสิบวันน่าจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะครับ ลูกนี้ครับ มีออกมาเรื่อยๆนะครับ ฟักทองของหมอเก่งนะครับผลผลิตจากรุ่นที่สองนะครับ
อีกลูกหนึ่งนะครับ
จากการขยายพันธุ์โดยการใช้ข้อนะครับ ให้รากงอกนะครับนี่ครับ ลูกก็ใหญ่ดีอยู่นะครับเมล็ดเพิ่มนะครับ
เก่งก็ปลูกลูกนี้ครับ
เพื่อขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องหมอเก่ง Channel ขอบคุณครับ